ครับ สวัสดีครับสายไมค์มาแล้วนะครับ วันนี้ ครับผม 431 ดูทีวี DTV ครับ เปลี่ยนง่ายมากครับ สายสำเร็จมันก็เปลี่ยนง่ายแบบนี้ อ๋อ ไม่ใช่ร้านนั้นด้วยอะ เนี่ย ให้นามบัตรมา ไม่ใช่แต่แอมนะ
มันขายสายไม้
HH3PNN น่ะ โอเคนะครับ อันนี้สายไม้เก่าผมถอดออกมาแล้วนะครับ ง่ายมาก ถ้ามีไขควงหนึ่งอัน ก็เปลี่ยนได้แล้วครับซื้อเปลี่ยนเองที่บ้านก็ได้ครับ มันจะติดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันบังคับเสียบ plug and play ครับ ปั๊บ นะครับ ถ้าเสียบผิดมันก็ไม่เข้าอะครับ plug and play อะครับผมว่าเดี๋ยวนะครับ ชึบชึบชึบดูดีๆก่อนชึบ โอเค ตำเข้าไปเลยครับ เฮ้ย ใหม่มันจะฟิตใหม่ ฮึบ ร้อยอันนี้ก็ดันดันดัน ดันเข้าไป ปึ๊บ นี่ครับ ให้มันเข้าล็อกกับตรงนี้ การถอย ครับ ปึ๊บ อันนี้ก็ดูตรงนี้ปิดดีๆ ครับ นี่ปั๊บปั๊บ โอเค ก็ไขน็อตนะครับ สี่ตัว ตอนออกเอาออกก็ทำเหมือนตอนเอาเข้านะครับ
สองสั่งกตัญญูเจอ ถ้าใหม่22สั่งกตัญญูเจอ
นี่นะครับ ปั๊บ
149
เข้าไป แค่นี้เองครับ เสร็จแล้ว ง่ายมาก ครับ ได้สายไมค์ใหม่ ไม่แตกครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ที่ไว้วางใจ RJ ข้าวมันไก่สื่อสารครับ